สองคนนะนี่กันดู ได้จกมันสักบาทนี่
มาให้นะ เดี๋ยวนี่นะเตรียมการนะท่านนะ
ก็เดี๋ยวเขาขนของ
นี่ไปเอาโต๊ะเก้าอี้คนน่ะบอกว่า โต๊ะเก้าอี้นั่นอยู่
ไม่ตอนได้หมู
แรงอย่าง
ดูสูบไทย ตายนะ ช่วย เรียบร้อยแล้วบริเวณ อาจารย์ใหญ่
ได้ละได้ละ ใครหันบ้านไฟไหม้นะ โอเคครับ
การข่าวพิเศษป่ะ
แน่ต้องแจ้งหากันก่อน
ถ้า
นี่ท่าน
โชว์ตีโชว์
อันประธานนี่ต้องแจ้งไว้
วัฒนธรรมนี่
ถ้าประธานมาหู้มาได้
มาพี่น้องเดี๋ยวพี่สมาร์ท
อันนี้ออกข่าววุ่นมาแรงเรื่องนั้น
บ้านเขามัน มีเรื่องอันนี้วันนั้นกับบ้านตุนเนาะ
อย่างนั้นก็แล้วหู้เขา
คนบ่ไหม้กับใครไหม้แต่ว่ากันล้มควัน
ไปร้อยเดียวน่ะมา
มันตอบ
นายกเป็นคนมอบนี่
ยิงอายุสี่
ตัวนี้นี่มาได้มาแต่เนี่ย
เอาไปแล้วก็อะไร
บันทึกไอ้ขอความช่วยเหลือเบื้องต้นไม่เกี่ยวกับเขา
ครับผมท่าน
ประชุมทางงานอยู่แล้วก็เดี๋ยวประชุมคณะกรรมการว่าจะ นี่ต้องอยู่ ทำการกันเนี่ย เดี๋ยวเขา
ยายอยู่คนเดียวครับยาย
เจ้า
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ย อันยายอยู่ไหนครับ
ยายอยู่โลกไกลเจ้า
อะไร
เกี่ยวเขาไกล
เดี๋ยวเข้าไกล
เจ้า
พอหันครั้งแรกมันเป็นจะได้ครับยาย
ก็ครั้งแรก เจ้าก็บันนึกบ่ฝันว่ามันจะเป็นอย่างเนาะ ว่ากันว่าแล้วลูกเบาจี้ขี้เหอะขี้เงี้ยตรงนี้นะไผลูกจะหลุดจะหลัว เดี๋ยวมันเหลวว่าเอ้ยมีแล้วเขามากอง ดำดำดำแดงแดงเข้าหาปะทองเลย
อะไร
เขาหลักแขนออก อันตึงจะโผล่เข้าใจกันนะ บ่รู้สึกเนาะ เฒ่าละ อายุก็ได้74ละ
แล้วอยู่คนเดียวครับยาย
เจ้าอยู่คนเดียว
บ้านหลังนี้อยู่คนเดียวเลย
เจ้า
แปลงมาเมื่อแล้วยังครับ
แปลงเมียเดือนกรกฎาแล้วไปนี่แหละ
ครับ
ยังไม่ได้ปีกันเจ้า
ในเรื่องของการ ช่วยเหลือนี่ตอนนี้ได้มีการดำเนินการจะได้ในส่วนของคณะสงฆ์
คือคณะสงฆ์ดอกคำใต้ในฐานะท่านพระครูได้เป็นประธาน หน่วยสาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์อำเภอดอกคำใต้ในการนำของท่านพระราชปริยัติเจ้าคณะจังหวัดแล้วก็พระครูสิริวรนาถเจ้าคณะอำเภอดอกคำใต้เนาะ ได้ดำริว่าถ้าหากเกิดอุทกภัยวาตภัย เหตุภัยพิบัติของพี่น้องประชาชนในอำเภอดอกคำใต้เนี่ยท่านพระครูจะเป็นผู้นำในการดูแลในเบื้องต้น เจ้าวาดก็ในหมู่บ้านนั้นๆก็ต้องแจ้งผ่านไปทาง ประธานเครือข่ายในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนใน ฐานะ กองทุนสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์อำเภอดอกคำใต้ วันนี้ก็ได้มาร่วมกับท่านพระครูโสภิต บุญญาภรณ์เจ้าคณะตำบลสันโค้งแล้วก็เจ้าวาดวัดดงสุวรรณ ท่านพระครูกัลยาโนภาส พระครูสิริวรนาถแล้วก็ท่าน คณะสงฆ์โดยประธานจังหวัดหลวงพ่อ เพิ่นได้มอบหมายให้ทางคณะสงฆ์อำเภอดอกคำใต้มาดูแลเบื้องต้นแล้วก็ต่อไปก็จะแจ้งคณะสงฆ์ในอำเภอดอกคำใต้ทั้งหมดนะได้ให้ความช่วยเหลือ กับครอบครัวที่มีภัยพิบัติในลำดับต่อไปขอเจริญพร
ครับวันนี้เบื้องต้นนี้ ได้นำอันนี้มาให้กับ
ก็หลายๆอย่างเนาะ วัสดุเครื่องใจเครื่องที่นอน ยารักษาโรคแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ปัจจัยส่วนหนึ่งได้รับการบริจาค